แล้วในเพจที่มีชื่อว่าวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรเนี่ยก็ได้รายงานเรื่องตำรวจบุกรวบจับไฮโซลูกนัทแกนนำม็อบสามนิ้วซึ่ง คนที่สสไอซ์แล้วก็พรรคพวกเนี่ยเคยช่วยสมัยที่เป็นพรรคก้าวไกลจำได้ไหมฮะไฮโซลูกนัทเนี่ยมีพฤติกรรมที่แผลงๆปืนเนี่ยหลายสิบกระบอกกระสุนนับพันพร้อมกับโคเคนซึ่งอันนี้ถ้าเรียกว่าเป็นคดีก็ไม่น้อยเลยนะคะ
อืม
จากนั้นจากนั้นเนี่ย step ของข่าวพอไฮโซลูกนัทถูกจับ step ของข่าวก็คือว่าเขาเป็นใครมาจากไหนควรต้องรู้
อ่า รื้อฟื้นกันหน่อย
หรือฟื้นกันหน่อยค่ะไฮโซลูกนัทธนัทธนากิจอำนวยเป็นทายาทนักธุรกิจชื่อดังนะคะเริ่มเป็นที่รู้จักหลังจากได้รับบาดเจ็บ จากการสลายคาร์ม็อบเมื่อปีหกสี่ อ้างว่าได้รับบาดเจ็บที่ดวงตาและใบหน้า ต่อมาครอบครัวได้ออกมาเปิดเผยว่าเนี่ยค่ะข้างขวาดวงตาข้างขวาภาพภาพนี้ของเขาชุดเต็มตัวของภาพภาพนี้ลักษณะของภาพภาพนี้อุปกรณ์ prop ต่างๆของภาพภาพนี้ทำให้สังคมไทยส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยกรุ่นมาก
อืม
คุกกรุ่นมากเนื่องจากว่าใส่สูทเบลเซอร์ใส่เสื้อสีขาวใส่กางเกงสีเทาสีเดียวกันกับสูทแล้วก็มีผ้าผ้าเช็ดหน้าเอ่ออยู่ในกระเป๋าคล้องกล้องถ่ายรูป แล้วก็ทำท่าถ่ายรูปตลอดเวลาเดินเดินไปแล้วก็พร้อมจะถ่ายรูปแล้วก็
อืม
ลักษณะ
จะสื่อถึงใครอ่ะ
ลักษณะละละไม้คล้ายละไม้คล้าย
อ่าจะสื่อ อ่า
จนกระทั่งแล้วก็แล้วก็ทำตาบอดเพราะว่ากลุ่มม็อบสามนิ้วเนี่ยจะกล่าวหา
อืม
จับช่วงล่วงละเมิดเกี่ยวกับเรื่องของคือบูลลี่
อืม
บูลลี่อวัยวะดวงตาที่สูญเสียไป
รวมถึงการอ่าฉลองพระองค์ต่างๆด้วยนะ
อ่าบูลลี่คือจะบูลลี่อ่ะนะแต่ไม่ให้คนเหมือนบูลลี่ตัวเองแต่บูลลี่สถาบันพระมหากษัตริย์ได้
อืม ครับ
ก็เลยทำให้คนบางคนเนี่ยคุกรุ่น เขาจึงกลายเป็นดาวดวงเด่นที่โดดขึ้นมานอกเหนือจากก่อนหน้านี้เคยเป็นกปปส
อืม
เนี่ยค่ะอันเนี้ยค่ะมันจะสื่อถึงใคร แล้วต่อมาคนก็ถามว่าตกลงแล้วตาเนี่ยเจ็บจริงไหมเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไปหาหมอแล้วเขาบอกว่าตาเขาบอด
อืม
แล้วถามว่าตาเนี่ยบอดจริงไหมเขาไปไหนมาไหนเขาจะใส่ใส่หนัง
โมเช่อะ
คาดตาเป็นโมเช่ดายันอ่า
โมเช่ดายัน
เขาก็บอกว่าต่อมาครอบครัวเนี่ย ในไทยรัฐเนี่ยก็อ้างว่าครอบครัวเนี่ยเปิดเผยว่าไฮโซลูกนัทได้สูญเสียการมองเห็นที่ดวงตาข้างขวา และจะดำเนินคดีแพ่งและอาญาต่อตำรวจที่เข้าไปสลายการชุมนุมทุกครั้งเขาออกไปไหนนะคะเขาก็จะปิดตาข้างหนึ่งเสมอๆค่ะ ในทางการเมืองไฮโซลูกนัทเคยลงสมัครสสกทมเขตสิบห้าพรรคประชาธิปัตย์ในกลุ่มนิวเดมต่อมาขอยุติบทบาทเมื่อที่ประชุมพรรคมีมติสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เขาก็จะเข้าอยู่กับสามกีบแล้วก็จะมีลักษณะชุดความคิดที่อยู่ในเชิงปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ร่วมกับบรรดาคนเหล่านี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ไฮโซลูกนัทเนี่ยก็พบรักในม็อบ เธอแต่งงานกับแอนนา เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอนนาก็มีน้องสาวเป็นดาราช่องสามนะคะแอนนาก็อยู่ในวงการบันเทิง แล้วก็ในช่วงปลายปีมีข่าวว่าทั้งสองคนเลิกรากันแอนนาเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน พยานในคดีของผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
แล้วก็ไฮโซนัทก็พาไปที่โรงพักสน.ลุมพินีแล้วก็เล่าว่าภรรยาของเขานั้นดำดิ่งดิ่งดำดิ่งไปเลยเมื่อต้องเจอกับสภาพที่ถูก คุกคามทางเพศ
เป็นเป็นเหยื่อด้วยอ่าเป็นหนึ่งในเหยื่อ
อ่าเป็นเหยื่อแอนนานะคะแต่ภายหลังก็เลิกลากันไป ไฮโซลูกนัทโพสต์ข้อความพร้อมกับ ระบุว่าเตรียมเซ็นใบหย่าแล้วแท็กชื่อแอนนาและโพสต์ว่าวันนี้เป็นต้นไปอาจใช้เวลา หกถึงแปด อาทิตย์ขออนุญาตไม่รับการติดต่อจากใครเนื่องจากต้องไปรีแฮบจากอาการหลายอย่างเช่นการใช้ยาเสพติดอาการของโรค พี ที เอส ดี เอ ดี เอช ดี การควบคุมอารมณ์ anger management จากนักบำบัดที่เห็นว่าสมควรแล้วก็รักษาสุขภาพโดยองค์รวมอย่างไรก็ตาม Instagram ของไฮโซลูกนัทยังชอบลงไลฟ์สไตล์ตัวเองในเรื่องการท่องเที่ยวกินอาหารทำอาหารขี่ม้ายิงปืนและในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าไฮโซลูกนัทมักจะโพสต์ภาพปืนที่ใช้ฝึกซ้อมในสนามด้วย จากประชาธิปัตย์สู่กปปสจากกปปสกลายเป็นสามนิ้วแล้วก็ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ ไฮโซลูกนัทนั้นเคยเปิดใจในรายการสุดกับหมาแก่ทาง Nation ที วี ยี่สิบสอง ดำเนินรายการโดยดนัยเอกมหาสวัสดิ์เขายอมรับว่าการเข้าร่วมกับกปปส เป็นความผิดพลาดเขาจึงขอไถ่บาปด้วยการเข้าร่วมกับขบวนการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายธนัทธนากิจอำนวยมีบทบาทอย่างมากในการเคลื่อนไหวม็อบตอนขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เมื่อปี ห้าเจ็ด เขาคือเจ้าของวลีว่าใครก็ตามเป็นคนของระบอบทักษิณต้องไม่มีแผ่นดินอยู่ แต่อีกวันหนึ่งก็ยอมรับว่าเป็นการกระทำที่ผิดพลาดเปลี่ยนขั้วเขาเป็นนกหวีดกลับใจ ขอไถ่บาปความผิดพลาดในอดีตขอร่วมม็อบขับไล่บิ๊กตู่ โดยในค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมของปีนั้นเนี่ยนะคะนายธนัทได้เปิดใจในรายการกับพี่ดนัย แล้วก็ยอมรับว่าเขาผิดพลาดมากที่กปปสเข้าร่วมกับกปปสแล้วทำให้พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกและพลเอกประยุทธ์ก็สร้างความเสียหายให้กับประเทศผ่านระบบการเลือกตั้งที่มาอย่างชอบธรรมแถมยังมีสวตุนอยู่ในกระเป๋าตั้งสองร้อยห้าสิบแน่
อืม
ทีนี้วันนี้เนี่ยนะคะ ที่สน.สำราญราช
อันนี้
นายจักรพงศ์กลิ่นแก้ว
อ่าปีหกสี่แล้ว
อ่า
อ่าสปคือ นัด
สามสิบ สิงหาคมปีหกสี่
ทนายนัทอ่าไฮโซนัทเนี่ยเคยถูกแจ้งความคดีร้อยสิบสอง
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็คุณแน่งน้อยอ่า
อ่าคุณแน่งน้อยแล้วก็กลุ่มสปปสเนี่ยครับ
คุณแน่งน้อยอัศวกิติกรเนี่ยเป็นประธานศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่คือสชอในสมัยที่ยังมีอยู่นะคะ
ครับ
ตอนที่ทำสชอจากกระพงกลิ่นแก้ว ซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันสปปส ก็ไปพร้อมกับคุณแน่งน้อยสชอและตัวแทนสชอนะคะตัวแทนศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันไปพบกับตำรวจที่สน.สำราญราษฎร์ไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ศรีสุวรรณจันยาไปแจ้งความที่สน.ชนะสงครามให้ดำเนินคดีกับนายธนัทธนากิจอำนวยหรือไฮโซลูกนัทหลังเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองกับกลุ่มที่เรียกว่าทะลุฟ้าที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี หกสี่ จักรพงศ์บอกว่า ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันเนี่ยเอาหนังสือเอกสารหลักฐานสืบเนื่องจากคลิปไฮโซลูกนัทที่ขึ้นปราศัยบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและพูดถึงเรื่องนิรโทษกรรมการยกเลิกความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง รวมถึงบริเวณหน้ารัฐสภาที่ไฮโซลูกนัทพูดถึงบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ให้ได้รับความเสียหายด้อยค่ามีเจตนาส่อสื่อถึงการล้มล้างสถาบันล้มล้างการปกครองและสนับสนุนการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งก็มองว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ให้ความสำคัญกับการกระทำของไฮโซลูกนัทรวมถึงการแต่งกายล้อเลียนที่ไฮโซลูกนัทมีเจตนาก้าวล่วงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โปรดพิจารณาดูด้วยว่าใช่หรือไม่ซึ่งนางแน่งน้อยเนี่ยบอกว่าลักษณะการแต่งตัวของไฮโซลูกนัทที่เข้าไปในม็อบนั้นใส่สูทสีเทาสะพายกล้องแบบนั้นในความเป็นจริงมันใช่เรื่องจำเป็นหรือเปล่าซึ่งตามคำแอบอ้างของไฮโซลูกนัทตามสื่อโซเชียลอ้างว่าเขามีกล้องเอาไว้ใช้ถ่ายรูปทั้งที่ไม่เคยเห็นว่ากล้องนั้นเอานำออกมาใช้เลยสักครั้งรวมถึงการใส่สูทสีเทาทั้งหมดมองว่าเชื่อว่าเจตนาไฮโซลูกนัทต้องการล่วงเกินสถาบันพระมหากษัตริย์และล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่เป็นเรื่องไฮโซลูกนัท ทีนี้เมื่อปีย้อนกลับไปนะคะในปี หกสอง มิถุนายน หกสอง วันที่ สิบสี่ จากกรณีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีกลาโหมในเวลานั้น กล่าวถึงกรณีที่นักเรียนโรงเรียนชุมพลพลพิสัยอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายทำพานไหว้ครูที่มีลักษณะล้อการเมืองพลเอกประวิตรบอกว่ามีคนอยู่เบื้องหลังแน่นอนเพราะว่าเด็กจะไปคิดแบบนั้นได้อย่างไรส่วนจะเป็นครูหรือไม่ไม่ทราบจึงบอกไม่ได้ว่าเป็นใครต้องไปตรวจสอบก่อนอย่างไรเราก็เคารพในสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของเด็ก แล้วไฮโซลูกนัท ก็ได้ เอามาโพสต์ดังโพสต์นี้ ดังโพสต์นี้แล้วเอาภาพลุงป้อมเอาเนื้อหาคำถามและคำตอบของลุงป้อมแล้วคาดตาสีดำนะคะซึ่งเอามาโพสต์โดยมีข้อความระบุว่า
อืม
ท่านรับได้ไหมครับ ส่วนตัวถ้าถามผมผมคงคงบอกได้เพียงว่าความคิดท่านนั้นจุดจุดจุดมากครับผู้นำรัฐบาลแบบนี้เหรอที่เราจะได้มาคอยดูแลพัฒนาการศึกษาผู้นำที่คิดว่านักเรียนคิดเองไม่ได้และเราจะมีโรงเรียนไว้ทำอะไรไว้ควบคุมความคิดให้อยู่ในกรอบให้ถูกใจ คนจุดๆแบบนี้เหรอเอาเถอะวันนี้เป็นวันของท่านแต่วันหนึ่งฟ้าจะเปลี่ยนสีคอยดูก็แล้วกัน อันนี้ก็เป็นโพสต์หลังจากโพสต์คนก็วิจารณ์มากว่าธนัทธนากิจอำนวยใช้คำรุนแรงเกินไปจนหลายคนที่สนับสนุนธนัทก็ไม่สบายใจ
ครับ
บางคนที่แสดงความไม่พอใจกับโพสต์นั้น อย่างรุนแรงมากธนัทจึงโพสต์อีกครั้งโดยที่ไม่ลบโพสต์เดิมธนัทบอกว่าเรามาต่อกันจากโพสต์ที่แล้วดีกว่า ผู้สนับสนุนที่ติดตามกันมานานความรุนแรงของโพสต์ทำให้หลายคนไม่สบายใจใช่ไหมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอโทษคนที่ไม่สบายใจขอบคุณคนที่หวังดีคนอื่นๆโพสต์ไหนชอบก็ชอบโพสต์ไหนไม่ชอบก็ด่ามาโพสต์ไหนผมชอบผมก็ขอบคุณโพสต์ไหนผมไม่ชอบผมก็ด่าเพราะผมไม่ใช่นักการเมืองและนี่ไม่ใช่การหาเสียงก็เถียง หลังจากนั้นถัดมาก็มีคลิปสะพัด ไฮโซลูกนัด ด่าผู้กำกับสน.ลุมพินีและทนายของนักการเมืองใหญ่ที่พรรคประชาธิปัตย์หลังจากที่พาแฟนสาวตอนนี้ยังไม่แต่งงานผู้ที่ตกที่อ้างว่าตกเป็นเหยื่อนะคะขึ้นไปพบตำรวจแล้วก็ปรากฏว่าตำรวจเขาก็มันมีเหยื่อเยอะอันอันนั้นคดีนั้นใหญ่มากมีทั้งสื่อมวลชนมีทั้งทนายความแล้วไหนจะเอาเถิดเจ้าล่อกับที่นักการเมืองจะขึ้นประตูไหนจอดรถด้านไหนอะไรยังไง
ฮะ อืม อ่า ตำรวจก็ทำแผนไง
มัน วนวายไปมันอลวะอลหม่านไปหมดที่ลุมพินีทีนี้ทางนี้ก็
อ่า
เหมือนกับว่า จะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ตะกร้าตรงนั้นกระเช้าตรงนี้อะไรอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เกิดเหตุอาละวาดการอาละวาดครั้งนี้เนี่ยทำให้โลกออนไลน์เนี่ยหันมามองดูไฮโซลูกนัทอย่างจริงจังมากกว่าจริงจังของจริงจังเสียอีกไปดูค่ะ
สวัสดีครับทนาย ไม่ต้องพูดอะไร เป็นสามีครับ งั้นงั้นงั้นถ้าผู้ต้องหามามาได้ใช่ไหม ถ้าเป็นผู้ต้องถ้าเป็นผู้ถ้าเป็นผู้เสียหายมามาขอดูได้ใช่ไหม เฮ้ยไอ้ลูกหมาช่างมันเถอะ ไปกลับไปไม่ได้เห็นหน้า ไปไอ้ลูกหมา เข้าไป เข้าไป ไอ้เหี้ยเข้าไป มึงจำเอาไว้ได้พวก
จำไว้เลยนะ
เฮ้ยไม่เอาพอละ ไอ้ผู้กำกับผู้กำกับ ไอ้ผู้กำกับไอ้นิมิตไอ้นิมิตมาดิ มึงจำไว้นะมึงทำเมียกูดิ มึงทำเมียกูมีสภาวะมึงจำไว้ไอ้นิมิตมึงจำไว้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 
อืม
พี่กองนี่เรียกว่า digital footprint ไม่ย้อนกลับไปกลับไปเลยนะคะ
อ่า
ตอนที่กลับจากเมืองนอกมาใหม่ๆเนี่ยรถซุปเปอร์คาร์ อาจจะไม่ใช่คันนี้ ก็ตอนนั้นมีการชุมนุมเสื้อแดงที่ราชประสงค์
ฮะ
มี สิ่งกีดขวาง
อ่าอ่าโอเคจำได้
ไฮโซลูกนัทขับรถซุปเปอร์คาร์
พุ่งเข้าไป
พุ่งเข้าไปทำให้คนเสื้อแดงนั้นลงมาแล้วกรูเข้ามาทำร้ายร่างกายนั่นเป็นครั้งแรกที่มีคนได้ยินคำว่าธนัทธนากิจอำนวยบุตรชายของหุ้นส่วนของโนโบ
อืม อืม
กรุ๊ป
อืม
แล้วก็หลานชายของคุณบอยถกลเกียรตินะคะก็เลยได้รู้คราวนั้นพอหลังจากคราวนั้นปุ๊บธนัทธนากิจอำนวยก็หายไปแวบหนึ่งแล้วกลับมาเป็นกปปส แล้วก็ลงสมัครที่ประชาธิปัตย์แล้วก็กลายมาเป็นสามนิ้วกลายเป็นคนละคนไปเลยเมื่อเป็นสามนิ้ว
อืม
จากแบบทุกคนที่ลุกขึ้นมาแบบ
อืม
เอ้ยทำไมมาชุมนุมกันแบบนี้ทำไมมาเกะกะทำไมทำผิดกฎหมายอะไรกันพระเจ้าอยู่หัวทรงแบบ
อ่าอ่า
เออมี
หน้ามือเป็น
อ่า
หลังอะไรสักอย่างหลังเท้าเลย
ใช่ คือเป็นอีกบทหนึ่งเลยอีกฉบับหนึ่งเลยจากการที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กลายเป็นอีกฉบับหนึ่งของแบบสามนิ้วเลย
เออ ไปอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมแบบนั้นเลย
รักชาติ รักชาติตามแบบสามนิ้วเลยคนละเรื่องเลยแล้วก็มีกิริยาก้าวร้าวจากเด็กน่ารักป้อมๆซึ่งเดินตามขบวนมาโดยตลอดเลยช่วยเหลือเฟือไฟทุกสิ่งทุกอย่างปลาใสก็ได้เช็ดพื้นก็ได้เก็บขยะก็ได้
เออ อืม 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 อืม
จะให้เดินตามทำอะไรทำได้หมดเลยทุกวันเลยกลายเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งก้าวร้าวได้ขนาดนี้เรียกผู้กำกับจิกหัวเรียก
อืม เออ
ทั้งนั้นที่ผู้กำกับนั้นเนี่ย เขาอายุเยอะกว่าไม่นับถึงยศบรรบาเขานะ
อ่าพวกนี้เขาคนเท่ากันไง คนเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องอาวุโสเรื่องอะไรต่างๆที่เราเคารพนับถือกันเนี่ย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดูชอบมา
เออให้ดูชอบไฮโซเท่ากัน <laughs> เออ
<coughs> ทีนี้เอ่อทีนี้เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วมีเพิ่มเติมไหมฮะคดีนี้มีเพิ่มเติมไหม
ฮะ ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะ
ยังนะ มีไหม
อ่า
กำลังเปิดสาเหตุนะ
อ่า
ลูกน้องฉันน่ารักมากกำลังเปิดสาเหตุนะพี่ เนี่ย เปิดสาเหตุตำรวจจับนะทีนี้ก็ก็เขาก็มีกันสองคนพี่น้องกันนะคราวนี้ครอบครัวก็ลำบากแหละอืมก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวด้วยนะคะครอบครัวต้องช่วยเหลือเยียวยาแต่คดีก็ว่ากันไปตามคดีกฎหมายว่าไปตามกฎหมายนะคะก็เป็นการรายงาน
อืม
เอ่อ